Ford Ranger นะครับ เอ็กซ์ แอล Plus Sport สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ติดตั้งกล้องถอยจอเดิม กล้องแท้นะครับ เนี่ยลูกค้าอยากได้ไฟสองพื้นก็จัดให้ครับ เต็มระบบนะ ลูกค้าใส่สวิตช์ไฟหน้าของ เอ็กซ์ แอล ที มาแล้วก็ทำการเปิดระบบไฟตัดหมอกให้นะครับ มาดูกล้องถอยกันก่อน กล้องถอยแท้นะครับ มุมมองภาพตอนกลางคืนนะ กลางคืนนะเนี่ย สว่างชัดนะครับ มุมมองกว้างไม่หลอกตานะครับ กดซูมได้ เห็นไหม เวลาต่อเทรลเลอร์ครับ สามารถกดซูมได้นะครับ เนี่ยจะมี ตรงนี้เป็นที่ต่อเทรลเลอร์นะครับ แล้วก็มีเส้นเลี้ยวนะครับ เส้นเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวตามพวงมาลัยนะ ส่วนรถจะไปทางไหนก็มีเส้นกะระยะให้นะครับผม เป็นกล้องแท้นะครับ พร้อมมีระบบหน่วงภาพด้วย เนี่ยเวลาเราออกจากเกียร์ถอยเนี่ยมันก็จะค้างที่กล้องถอยนะครับ จะมีกล้องถอยค้างให้ดูนะ เปิดระบบนะครับ เปิดระบบอื่นๆเพิ่มให้นะ มีไฟตัดหมอกนะครับ เปลี่ยนสวิตช์มาแล้วก็นี่เวลาเปิดไฟตัดหมอกก็มีสัญลักษณ์ไฟตัดหมอกบนเรือนไมล์นะครับ มีเมนูตั้งค่าหน่วงไฟหน้าอัตโนมัติให้นะครับ เหมือนของ เอ็กซ์ แอล ที นะ ในตั้งค่ารถยนต์นะครับ ระบบไฟหน้าหน่วงไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ เลือกเวลาได้เลย เหมือน เอ็กซ์ แอล ที นะ มีไฟเลี้ยว มีไฟตัดหมอกช่วยเลี้ยวนะครับ เดี๋ยวปิดไฟตัดหมอกก่อน เนี่ยเวลาเราปิดไฟตัดหมอกนะครับ แล้วเราจะเปิดไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอกจะติดข้างนึงนะครับ ข้างที่เราเปิดไฟเลี้ยว คล้ายๆของ Next Gen นะครับ ช่วยส่องสว่างด้านข้างด้านมุมของตัวรถนะครับ เวลาเลี้ยวที่ความเร็วต่ำนะ ความเร็วสูงไม่ติดนะครับผม แล้วมีอะไรอีกก็ใส่ตะแกรงกันหนูนะครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับกับกล้องถอยแท้นะ เดี๋ยวไปดูตัวกล้องนะครับ ดับเครื่องก่อน เปลืองน้ำมัน น้ำมันหมดกล้องแท้นะครับ สีดำ สวยๆครับผม Ford Ranger เอ็กซ์ แอล Plus นะครับ เปลี่ยนไฟเพดานด้วยนะ